แม่เกตุกลั้นน้ำตาไม่อยู่หลังเห็นลูกสาวคนโต เจนนี่ แต่งงาน ต้องบอกว่าคือน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจและความสุขเมื่อแม่เกตุกลั้นน้ำตาไม่อยู่ขณะทำพิธีแต่งงาน หลังเห็นลูกสาวคนโต เจนนี่ แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อศิลปินนักร้องชื่อดังแดนสตออย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เข้าพิธีแต่งงาน ยิวฉัตรมงคล อย่างยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าใครโดยทั้งคู่นั้นได้ถือฤกษ์ดีวันที่ 11 เดือน 11 เข้าพิธีวิวาห์ณทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่ามกลางความยินดีของเหล่าบรรดาชาวโซเชียลและน้องสาวคนสนิทอย่างลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ที่ได้โพสต์อวยพรงานแต่งพี่สาวว่าเจ้าสาวของพี่ยิวเจ้าหญิงของน้องบ้านหลังนี้มีลูกสาว2คน ลูกสาวคนโตแต่งงานไปแล้วส่วนลูกสาวคนเล็กยังโสดขอบคุณครับ และล่าสุดต้องบอกว่าคือน้ำตาแห่งความซาบซึ้งใจและความสุขเมื่อแม่เกตุกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ขณะทำพิธีแต่งงานหลังเห็นลูกสาวคนโตเจนนี่แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา โดยแม่เกตุก็ได้เคลื่อนไหวโซเชียลเป็นครั้งแรกโดยได้ระบุข้อความว่า เหนื่อยกันมาทั้งชีวิตวันนี้แม่หายเหนื่อยและคุ้มค่ามีความสุขที่สุดน้ำตาแห่งความสุข เป็นวันที่ยิ้มออกจากหัวใจของแม่